สวัสดีค่ะ เบลช่องกินกับเบลนะคะ วันนี้เบลมีเมนูง่ายๆมาฝากกันค่ะ เป็นเมนูไข่ที่ทำง่ายวัตถุดิบน้อยและทำไม่ยากเลยค่ะ ที่เบลจะทำในวันนี้ก็คือไข่ผัดพริกแกง หรือใครจะเรียกพริกแกงผัดไข่ก็ได้นะคะ ไม่ต่างกันเลยค่ะ มาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ ไข่ วันนี้เบลเลือกเป็นไข่เป็ดนะคะ ที่เบลเลือกเป็นไข่เป็ดเพราะว่าบ้านเบลส่วนมากจะกินไข่เป็ดกันค่ะ พริกแกงเผ็ด น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำมัน และน้ำมันหอยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เบลจะใส่น้ำมันลงไปในกระทะก่อนนะคะ ตามด้วยพริกแกงค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนพริกแกงเริ่มละลายค่ะ ใส่ไข่ตามลงไปเลยนะคะ พยายามคนให้ไข่กับพริกแกงเข้ากันดีนะคะ เบลจะใช้ไฟปานกลางนะคะ ไม่งั้นไข่จะไหม้นะคะ สังเกตที่ไข่นะคะ ถ้าไข่เริ่มสุกดีแล้วเบลจะมาปรุงรสกันนะคะ เบลจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ และน้ำมันหอยนะคะ ผัดคนให้เข้ากันอีกรอบนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับรสชาติได้ตามความชอบเลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ และให้ไข่เริ่มมีความแห้งขึ้นนะคะ ตอนนี้เบลคิดว่าไข่ของเบลกับพริกแกงก็ผัดเข้ากันได้ดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเบลทำการปิดไฟนะคะ เลยเดี๋ยวจะตักใส่จานค่ะ เดี๋ยวมาดูกันตอนตักใส่จานเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เบลก็ตักใส่จานเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเบลจะลองมาชิมกันนะคะ วันนี้เบลกินกับข้าวสวยนะคะ ซึ่งเบลเพิ่งหุงมาใหม่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันค่ะ อร่อยค่ะ หอมพริกแกงมากๆด้วยนะคะ สูตรนี้เบลไม่คิดเลยว่าไข่กับพริกแกงจะเข้ากันมากๆเลยค่ะ ยังไงเบลก็ฝากช่องกินกับเบลด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เบลด้วยนะคะ